สวัสดีครับ แก้วจาก Mobile Photographer นะครับ รีวิววันนี้แก้วอยู่กับสมาร์ทโฟน flagship ย้อนหลัง หนึ่ง ปีจากทางแบรนด์ Samsung นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้นั่นเองครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ หลายๆคนนะครับที่ติดตามคอนเทนต์ในช่อง Mobile Photographer มาตลอดเนี่ย พอได้มาเจอคลิปนี้นะ แก้วเชื่อว่าบางคนเนี่ยจะต้องสงสัยแล้วก็รู้สึกแปลกใจแน่นอนนะว่าทำไมแก้วถึงเอา flagship ที่ตกรุ่นแบบนี้เนี่ยมาทำรีวิวให้กับทุกคนได้ดูกันในปีนี้นะครับ สาเหตุมันมาจากว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแก้วหาสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เพื่อเอามาใช้ในการทำงานโดยเฉพาะนะ คือถ้าเกิดเป็นเครื่องที่แก้วเน้นถ่ายรูปเนี่ย ตอนนี้แก้วใช้ Xiaomi สิบสาม Pro เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวมีรีวิวให้ดูด้วยนะ แล้วก็รู้สึกว่าไอ้เครื่องที่เราจะซื้อมาใช้ในการทำงานเนี่ย กล้องก็คงไม่ต้องดีมากก็ได้ แต่ว่าอยากให้กล้องหน้าถ่าย สี่ เค ได้ กล้องหลังถ่าย สี่ เค ได้ มี Wireless Charge มีพวก พี ซี Mode ได้ลำโพงคู่แล้วก็ได้หน้าจอแบนด้วยนะครับ ทีนี้พอเราได้ checklist ในใจแล้วเนี่ยว่าเราจะซื้อสมาร์ทโฟนประมาณไหนนะครับ ก็ไปดูในตลาดนะ ทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสองเลยนะ ผลปรากฏว่า มันหายากมากที่จะได้แบบทุกอย่างตามที่เราต้องการนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ไปเจอสมาร์ทโฟนหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้นั่นเอง ที่มีเกือบทุกอย่างที่แก้วต้องการเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าตลอดระยะเวลาที่แก้วอยู่กับ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้ หนึ่ง เดือนเต็มๆเนี่ย การใช้งานทั่วไปเป็นยังไงบ้าง Entertainment เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ย มันพอจะสู้กับ Galaxy S ยี่สิบสาม Series ในปีนี้ได้หรือเปล่า ไปดูรีวิวกันครับ งั้นเรามาเริ่มดูงานออกแบบของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ภาพรวมในเรื่องของงานออกแบบเนี่ย เอาความรู้สึกส่วนตัวของแก้วเลยนะ แก้วชอบ S ยี่สิบสอง Plus มากกว่า S ยี่สิบสาม Plus นะครับ สาเหตุเพราะว่าดีไซน์ของโมดูลกล้องใน S ยี่สิบสาม Plus เนี่ย เขาได้มีการตัดฝาครอบตรงเนี้ยออกไปแล้วนะครับ มันจะคล้ายๆกับ S ยี่สิบสาม Ultra เลยก็คือเป็นตัวหน้าเลนส์เนี่ยโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังเลยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วแก้วรู้สึกว่าแก้วเสียดาย detail เล็กๆตรงเนี้ยที่มันดูมีเอกลักษณ์ดีนะครับ พอเขาตัดออกไปมันก็ดูเรียบเรียบ clean minimal อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งคนอื่นอาจจะชอบก็ได้นะ แต่ว่าแก้วอ่ะชอบแบบนี้มากกว่านะครับ สีของตัวเครื่องที่แก้วเลือกมานะครับ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะ แล้วก็วัสดุของฝาหลังเนี่ยก็จะเป็น Gorilla Glass Victus นะครับ เหมือนกับด้านหน้าจอนะ บางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยพอมันเป็นฝาหลังกระจกเนี่ย มันจะเปื้อนรอยนิ้วมือง่ายหรือเปล่านะครับ texture ของฝาหลังของเขาอ่ะมันจะมีความด้านประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้คือแก้วอ่ะไปติดฟิล์มด้านมาเพิ่มนะ เพราะว่าเวลาใส่เคสเนี่ย ถ้าเกิดมันมีฝุ่นเล็กๆ เข้าไปติดอยู่ระหว่างเคสแล้วเราใช้งานไปนานๆเนี่ย มันจะกัดตัวฝาหลังได้นะ ก็เลยไปติดมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ใช้งานแบบไม่ใส่เคสเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวว่า fingerprint มันจะขึ้นง่ายนะ มันด้านประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูรอบๆตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าในเรื่องของการจับถือแล้วก็น้ำหนักเนี่ย Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เนี่ยทำได้ค่อนข้างถูกใจแก้วมากนะ น้ำหนักตัวเครื่องไม่ถึง สองร้อย กรัมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมนะครับ แล้วก็ weight balance เนี่ยโอเคแหละ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่ามันหนักด้านหัวอยู่บ้างด้านที่เป็นโมดูลกล้องเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าเราจับไว้ตรงกลางแล้วเราไม่ออกแรงแล้วมันจะแบบดิ่งลงมาแบบนี้เขายังจัดการน้ำหนักรอบๆตัวเครื่องเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับ เวลาที่เราจับถือใช้งานในลักษณะทั่วๆไปเนี่ยก็รู้สึกว่าเบาสบายมือมากๆเลยนะ เฟรมของตัวเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็ในเรื่องของ build quality ต่างๆเนี่ย คือมันก็เป็น flagship อะแก้วก็ไม่รู้จะติอะไรนะ มันแบบเก็บงานมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็ได้ ไอ พี rating ไอ พี หกแปด ด้วยนะครับ บริเวณด้านล่างของตัวเครื่องก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต ยู เอส บี Type C ช่องใส่ซิม รูไมโครโฟน แล้วก็รูลำโพงนะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยก็จะมีรูลำโพงอีกหนึ่งรู แต่ว่ามันจะอยู่บริเวณตรงนี้ขอบของตัวเครื่องนะครับ ส่วนด้านบนจะมีแค่รูไมโครโฟนเท่านั้นนะครับ อ่ะ พูดถึงเรื่องลำโพงและมาลองฟังเสียงของลำโพงกันดีกว่านะ แต่แก้วเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าอย่าคาดหวังนะ ลำโพงตัวนี้นี่คือแบบกำหมัดประมาณนึงเลยนะ ลองฟังนะ เริ่มที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ต่อไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อืม ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ทุกคนได้ยินกันไปนะครับ คุณภาพของลำโพงคู่ตัวนี้เนี่ย ค่อนข้างใช้คำว่าอะไรดี เลวร้ายไหม <laughs> คือความรู้สึกของแก้วนะ ถ้าเกิดจะต้องให้คะแนนมันแบบเต็มสิบอะแก้วคงให้ประมาณหกอะยิ่งถ้าเกิดได้เจอกับลำโพงคู่ในยุคใหม่ๆเนาะอย่างแบบ OnePlus สิบเอ็ด หรือว่าจะเป็นจากค่ายเดียวกันก็ตามอะ เอ ยี่สิบสาม Ultra เนี่ย ตัวเนี้ยไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาครับ แบบมันมีความกระป๋องกระป๋องยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะ แล้วก็ detail ในส่วนของเสียงแหลมเวลาที่เราเปิด volume แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็คือเละเทะไปเลยครับ แย่มากๆนะ เอาเป็นว่า มันเป็นลำโพงที่ดัง มันเป็นลำโพงที่ให้ detail เวลาเปิดเสียงแบบไม่สุดอะได้ค่อนข้างโอเค แต่ถามว่ามันจุใจกับการเอามาใช้งาน entertainment แบบดูหนังฟังเพลงยาวๆไหม มีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ทีนี้เราพลิกมาดูในด้านของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้จะมีขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ flat นะ ถูกใจหลายคนแน่นอนนะครับ panel หน้าจอจะเป็นในรูปแบบของ Dynamic AMOLED ทู เอ็กซ์ นะครับ มีค่า refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เนาะ แล้วก็ resolution เนี่ยอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับ รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น ด้วย แล้วก็ตัวความสว่างสูงสุดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit นะครับ ซึ่งเมื่อเราเอาความสว่างหน้าจอนี้ไปเปรียบเทียบกับรุ่นปัจจุบันอย่าง เอส ยี่สิบสาม Plus มันเท่ากัน แล้วถ้าเกิดเราเอาความสว่างหน้าจอนี้ไปเทียบกับ flagship ที่ออกในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี้เนี่ย ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเหนือกว่าอยู่พอสมควรเลยนะ ใครที่ใช้งานนอกบ้านบ่อยๆ แล้วก็เน้นในเรื่องของความสว่างหน้าจอเนี่ย เอส ยี่สิบสอง Plus ไม่ผิดหวังเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Fingerprint Scanner นะครับ ก็ได้ในรูปแบบของ Ultrasonic เหมือนกับตัว เอส ยี่สิบสอง Ultra แล้วก็ เอส ยี่สิบสาม Ultra เลยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความรวดเร็วเนี่ยต้องบอกว่า เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วเทียบเท่ากับ สอง ตัวนั้นนะ แต่ว่าในเรื่องของความแม่นยำอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีใกล้เคียงกันนะครับ ใช้งานได้ดีตามปกติเลยนะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นงานดีไซน์ภายนอกแล้วก็ในเรื่องของหน้าจอกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงสเปคของ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus นะครับ จะใช้ชิปเซตจากทาง Qualcomm นะ เป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับ สถาปัตยกรรมเป็น สี่ นาโนเมตรนะครับ RAM มีให้ทั้งหมด แปด จิก นะครับ ตัว Storage เนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ไปจนถึง สองร้อยห้าสิบหก จิก นะครับ เป็นในรูปแบบของ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง นะ แล้วก็ตัว Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสอง นะครับ Wi-Fi เป็น Wi-Fi หก อี นะ ยู เอส บี ซี เป็นเวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ แบตเตอรี่มีมาให้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ แล้วก็ความเร็วในการชาร์จสูงสุดแบบเสียบสายเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ ใช้เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไร้สายสูงสุดอยู่ที่ สิบห้า วัตต์ แล้วก็ Reverse Charge เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า วัตต์นะ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่แก้วเสียบชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยจะใช้อะแดปเตอร์ที่เป็น พี ดี สามจุดศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ซึ่งกำลังไฟสูงสุดที่มันส่งได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์เนาะ แต่ว่าเครื่องนี้มันรับได้ที่ สี่สิบห้า วัตต์เนี่ยจะใช้ระยะเวลาในการชาร์จนะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ คือถ้าเกิดเป็นคนที่แบบใช้งานสมาร์ทโฟนแบรนด์จีนที่มันทะลุ หนึ่งร้อย วัตต์ไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้อาจจะหงุดหงิด แต่โดยส่วนตัวแล้วด้วยความที่มีสมาร์ทโฟนหลายเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรนะครับสำหรับ performance ในการใช้งานจริงของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง แล้วก็ได้รับการอัปเดต One ยู ไอ เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง แล้วเนี่ยตลอด หนึ่ง เดือนที่แก้วอยู่กับมันมานะ การใช้งานทั่วไปการใช้งานพวกแอปพลิเคชันแบบใช้ในการทำงานเป็นหลักอะ่ะมันผ่านเลยแก้วไม่รู้จะติอะไรจริงๆนะจะมีแค่บั๊กเรื่องเดียวเท่านั้นที่เจอตอนอัปเดต One ยู ไอ มาใหม่ๆเนี่ยก็คือเวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันทิ้งไว้เนาะแล้วเราต้องการจะสลับแอปไปไปมาๆเนี่ยมันจะมีอาการ touch แล้วค้างเนี่ยยกตัวอย่างนะสมมุติว่าแก้วเปิดแอป Facebook อยู่แบบนี้แล้วแก้วอยากจะสลับ ไปเป็นแบบแอปของที่เป็นหน้าแกลเลอรี่เนี่ยบางทีอ่ะมัน touch ไม่ติดแต่ว่าเป็นแค่ช่วงแรกนะตอนเนี้ยไม่ค่อยเจอแล้วนะครับน่าจะได้รับการอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานได้ entertainment เนาะอย่างที่แก้วบอกไปตอนแรกอ่ะ หน้าจอดีทุกอย่างโอเคหมดยกเว้นเสียงลำโพงที่แก้วบอกไปนะครับว่ามันค่อนข้างกระป๋องเนาะเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นหรือว่าเทียบกับแบรนด์ตัวเองในเจเนอเรชันล่าสุดเนี่ยตัวเนี้ยอย่าไปคาดหวังกับมันเยอะนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของการเล่นเกมกันบ้างนะครับนี่คือข้อพิจารณาหลักเลยที่แก้วอยากจะบอกทุกคนที่อยากซื้อเครื่องนี้มาใช้นะว่าอย่าไปคาดหวังเยอะถึงแม้ว่ามันจะเป็น Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนที่เล่นเกมแบบว่ากราฟิกสูงมากๆอย่างเช่น Revelation M ที่เพิ่งเปิดตัวไปใหม่ Genshin Impact Valiant Force สอง หรือว่า Summoner Chronicle เวอร์ชันปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย บอกเลยว่ากราฟิกแบบ Ultra นะไม่ได้ชิมอ่ะคือถ้าเกิดอยากจะได้ frame rate นิ่งๆที่หกสิบเนี่ยเต็มที่เลยที่แก้วให้ได้คือประมาณ medium พอถ้าเกิดเราเปิด High เนี่ยช่วงแรกเนี่ยมันก็ลื่นอยู่แหละแต่พอเครื่องมันร้อนขึ้นนะครับคือระบบระบายความร้อนของตัวนี้เนี่ยมันยังสู้ เอส ยี่สิบสาม Ultra หรือว่า เอส ยี่สิบสาม Plus ไม่ได้นะเวลาเล่นเกมไปสักประมาณห้านาทีสิบนาทีเนี่ยเอาแล้วร้อนมือแล้วนะครับต่อให้ใส่เคสเนี่ยความร้อนมันก็จะออกมาจากตัวฝาหลังอยู่ดีนะก็เลยทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นคนที่จะเอามาใช้งานในการเล่นเกมเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อตัวนี้เท่าไหร่นะครับอาจจะไปลองดูแบบสมาร์ทโฟนที่เขาออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเหมาะสมมากกว่านะตัวนี้ใช้งานทั่วๆไปหรือว่าการถ่ายภาพเนี่ยน่าจะพอนะสำหรับในเรื่องของ battery life ของ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้นะครับต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่เขาทำได้ดีมากหรือว่าทำได้น่าประทับใจมากนะครับโดยที่การใช้งานทั่วๆไปของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ แปดถึงเก้า ชั่วโมงถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้ใช้อะไรหนักมากมายนักแต่เปิด ห้าจี Standby เอาไว้สองซิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวันที่ถ่ายรูปเยอะเล่นเกมเยอะเล่นโซเชียลมีเดียเยอะหรือว่ามีการแบบเปิดพวกคอนเทนต์สตรีมมิ่งที่ต้องเปิดลำโพงด้วยเนี่ยมันก็จะกินแบตเตอรี่เยอะขึ้นนะครับโดยอาจจะลดลงไปเหลืออยู่ที่ประมาณหกชั่วโมงปลายๆหรือว่าเจ็ดชั่วโมงนะครับตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นรายละเอียดของตัวเครื่อง Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายภาพกันแล้วนะชุดกล้องหลังของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัว กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็ focal length เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิเมตร มี Dual Pixel พี ดี เอ เอฟ แล้วก็มี โอ ไอ เอส มาให้นะครับ กล้องตัวต่อไปก็คือกล้อง Ultra Wide Angle นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็ focal length เนี่ยอยู่ที่ สิบสาม มิลลิเมตร หรือว่าองศาในการรับภาพเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานั่นเองนะครับ แล้วก็มีตัว Super Steady Video มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายในชุดกล้องหลังตัวนี้นะครับ ก็คือกล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล มี f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ focal length เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะ โดยที่จะมี พี ดี เอ เอฟ แล้วก็มี โอ ไอ เอส มาให้ในตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของสเปคของชุดกล้องหลังเนี่ย เราไปดูภาพจากกล้องแต่ละตัวกันดีกว่าครับ งั้นเรามาเริ่มดูภาพจากกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล ที่มีค่า f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ภาพที่เราจะได้จากกล้องตัวนี้เนี่ย character ของเขานะค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรุ่น Ultra อยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra หรือว่าจะเป็น Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra ก็ตามนะ ลักษณะที่เราจะได้จากตัวนี้เนี่ยก็คือสีจะสดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายในสภาพแสงแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ย จะเป็นช่วงกลางวันถ่ายตามแนวแสงถ่ายย้อนแสงสีสดหมดเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Dynamic Range เนี่ย คือด้วยความที่เซ็นเซอร์ที่เขาใช้อ่ะ มันไม่ใช่เซ็นเซอร์ที่อยู่ใน tier แบบสูงสุดของค่ายเนาะ มันจะเป็น จี เอ็น ตัวเก่าๆนะครับ ก็เลยทำให้ในเรื่องของ Dynamic Range เนี่ย ถ้าขาด Auto เอช ดี อาร์ ไปนะ มันจะค่อนข้างแคบมาก โดยเฉพาะส่วน Shadow เนี่ย จะทึบไปเลยนะครับ แก้วก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดจะใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายภาพเนี่ย ให้เปิด Auto เอช ดี อาร์ เอาไว้เสมอเลยนะครับ สำหรับ Auto Exposure แล้วก็ Auto White Balance ในกล้องหลักตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าทำงานได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ วัดแสงออกมาได้ค่อนข้างตรงนะครับ ไม่ได้มีการวัดเผื่อติด Over แล้วทำ เอช ดี อาร์ อะไรแบบนั้นไม่ได้ทำเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ White Balance เนี่ย อาจจะมีเรื่องหนึ่งที่แก้วรู้สึกว่ามันผิดพลาดได้บ้างนะ ก็คือในช่วงกลางคืนเนี่ย เวลาไปเจอแสงที่มันมีสีแดงหรือว่าสีส้มเนี่ย อาจจะมีการผิดเพี้ยนของเฉดสีได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าพวกสีอื่นๆ แล้วก็การใช้งานถ่ายภาพในสภาพแสงปกติเนี่ย ก็คือ white balance ค่อนข้างแม่นยำมาก ไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรเลยนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของตัวไฟล์ แล้วก็ในเรื่องของความคมนะครับ ต้องบอกว่า Picture Profile ที่เขาใส่มาให้ใน Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เนี่ย อัด sharpness มาเยอะมากนะครับ ความคมของตัวภาพเนี่ยเรียกได้ว่าเทียบเท่ากับ iPhone สิบสี่ Pro เลยนะ แต่ว่าคุณภาพของไฟล์ภาพเนี่ยแน่นอนว่ายังสู้ไม่ได้นะครับ เอส ยี่สิบสอง Plus เนี่ยคุณภาพของไฟล์ภาพมันเหมือนกับผ่านเกณฑ์การจะเป็น flagship แต่ถามว่า มันเหนือกว่าคนอื่นไหมหรือว่ามันมี character ที่เฉพาะเจาะจงไหม ก็ต้องบอกว่ามันก็กลางๆ ไม่ได้มีอะไรเด่นนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าไฟล์ที่ได้เนี่ยมันแย่เอาไปใช้งานไม่ได้นะ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ ในเรื่องของ Depth of Field ในกล้องหลักตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยเบลอฉากหลังอะไรได้มากมายนักหรอก เพราะว่าด้วยความที่เซ็นเซอร์มันก็ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็ค่า f-stop ของเลนส์เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่ำอะไรมากมายนักนะครับทำให้เวลาที่เราถ่ายภาพในระยะปกติเนี่ยห่างสักประมาณฟุตถึงฟุตครึ่งเนี่ยแทบจะไม่เบลอเลยนะครับ ฉากหลังยังเห็นรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนอยู่เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะได้ depth of field ดีๆเนี่ยแก้วแนะนำนะครับ ให้ใช้การ crop zoom ที่ระยะประมาณ สองเอ็กซ์ แล้วก็เอาไปถ่ายวัตถุเนี่ยจะได้ depth ที่ค่อนข้างดีขึ้นมากแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะใช้การถ่ายในลักษณะแบบนี้ในการถ่าย macro ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าระยะโฟกัสใกล้สุดของกล้องหลักตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้า เซนเท่านั้นเองนะทำให้เราสามารถจะเอาหน้ากล้องเนี่ยเข้าไปใกล้กับวัตถุได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นการทดแทนที่ไม่สามารถใช้กล้อง Ultra Wide Angle ในการถ่าย macro ได้ แล้วก็ไม่ได้มีกล้อง macro แยกมาให้นะครับ ใช้กล้องหลักตัวนี้ถ่าย macro แทนได้เลยครับ งั้นเรามาต่อกันที่กล้อง Ultra Wide Angle ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลที่มีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง แล้วก็องศาในการรับภาพอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตัวนี้กันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่ากล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง Ultra Wide Angle ที่แก้วหยิบออกมาใช้งานเนี่ยค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคุณภาพของไฟล์ภาพเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ การจัดการ distortion การจัดการพวก perspective ต่างๆเนี่ยตามขอบภาพถ้าเกิดเราถ่ายในโหมด auto เนี่ยมันจะจัดการได้ค่อนข้างตรงมากนะครับ Dynamic Range แล้วก็ Character ของภาพที่ได้จากกล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างคล้ายกับกล้องหลักมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีที่มีความสดเหมือนกัน การถ่ายภาพย้อนแสงออกไปปุ๊บแล้ว performance ในเรื่องของ เอช ดี อาร์ เนี่ยสามารถจะกดแสงในส่วนไฮไลท์แล้วก็เติมแสงในส่วน Shadow เนี่ยขึ้นมาได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็การเพิ่มแสงในส่วน Shadow เนี่ย performance ในเรื่องของ noise reduction ของเขาหรือว่าการจัดการจุดรบกวนเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากเลยนะ เขาสามารถจะเกลี่ย noise ออกไปโดยที่ไม่ทำให้ภาพเนี่ยสูญเสียรายละเอียดเลยนะครับ จุดนี้ทำได้ดีจริงๆนะ จุดติเดียวเลยนะครับ ที่แก้วเสียดายในกล้อง Ultra Wide Angle ตัวนี้มากๆ ก็คือมันเป็น Fixed Focus ครับ มันไม่สามารถที่จะเอามาใช้ในการถ่ายภาพ macro ได้ แล้วก็ไม่สามารถจะปรับระยะในการโฟกัสได้นะครับ ซึ่งความรู้สึกของแก้วอ่ะ มันไม่ได้น่าจะแพงอะไรมากมายนัก แล้วมันก็เป็น flagship ด้วยเนี่ย ควรจะใส่มาให้ได้แล้วนะครับ แล้วมันจะน่าใช้กว่าเดิมขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะ งั้นเรามาต่อกันที่กล้องตัวสุดท้ายในชุดกล้องหลังของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้กันนะครับ นั่นก็คือกล้อง Telephoto สาม เอ็กซ์ ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซล มีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสี่ แล้วก็ focal length เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ มิลลิเมตรตัวนี้กันดีกว่านะครับ ในแง่ของคุณภาพไฟล์แล้วก็ character ของโทนสีเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างจากกล้องตัวอื่นๆอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือคุณภาพไฟล์แน่นอนว่ามันต้อง drop ลงอยู่แล้วนะ เพราะว่าเซนเซอร์มันเล็กกว่าเนาะ แล้วก็ในเรื่องของโทนสีเนี่ยกล้องหลักกับ Ultra Wide Angle อ่ะสีจะใกล้กันมาก แต่ว่าตัวเนี้ยสีจะซีดลงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าดูจืดนะครับ คุณภาพของไฟล์เนี่ยแก้วไปถ่ายภาพพวกสถาปัตยกรรม ถ่ายภาพสินค้า ถ่ายภาพพวกวิวต่างๆเนี่ย มันเป็นกล้องที่แก้วหยิบมาใช้ค่อนข้างบ่อยใกล้เคียงกับกล้องหลักเลยนะครับ เพราะว่าคุณภาพของไฟล์ภาพอ่ะมันค่อนข้างดีมากใน lighting condition ที่แสงมันเพียงพอเนาะ คือถ้าเกิดไปเจอที่แสงน้อยหรือว่าไปเจอช่วงเวลากลางคืนเนี่ย กล้องตัวนี้แก้วจะไม่เปิดเลย เพราะว่าคุณภาพมันอาจจะ drop เกินไปนิดนึง แล้วก็กล้องตัวนี้เนาะไหนๆพูดถึง Telephoto สาม เอ็กซ์ และการถ่ายภาพ Portrait นะครับ ในระยะ Telephoto สาม เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ย คือคุณภาพของมันอะสูสีกับใน Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra แล้วก็ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra เลยนะ อาจจะมีแค่บางส่วนนะครับ พวก character ของการ process skin tone การทำเบลอฉากหลังที่อาจจะมีการหลุดบ้างเล็กๆน้อยๆเมื่อเทียบกับรุ่นใหม่ๆเนี่ย แต่ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดเราได้มาในราคาไม่ถึงแบบ สองหมื่น กว่าบาทอะมันเป็นมือถือที่ถ่าย Portrait ค่อนข้างดีหนึ่งตัวเลยนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่ Low Light Photography หรือว่าการถ่ายภาพในที่แสงน้อยของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus ตัวนี้กันดีกว่านะครับ สามารถจะใช้งาน Night Mode เนี่ยได้ในทุกกล้องหลังเลยนะ กล้องหลักใช้ได้ Ultra Wide Angle ใช้ได้ Telephoto ใช้ได้นะครับ แต่ว่าคุณภาพของไฟล์ภาพที่ดีที่สุดเนี่ย แน่นอนว่าอยู่ในกล้องหลักอยู่แล้ว รองลงมาก็คือ Ultra Wide Angle แล้วก็ drop ที่สุดเลยเนี่ยก็คือ Telephoto นะครับ ลักษณะในการ process ไฟล์ภาพใน Night Mode เนี่ย ก็จะคล้ายๆกับพวก Galaxy ในยุคก่อนหน้านี้นะ ก็คือจะมีการเพิ่ม clarity เยอะๆ ใส่ sharpness เข้าไปเยอะๆ แล้วก็ทำ noise reduction เนี่ยประมาณหนึ่งนะครับ อย่างในกล้องหลักกับกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ย ไฟล์ภาพค่อนข้างใสนะ noise ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับการถ่ายภาพด้วย raw ไฟล์ใน Galaxy S ยี่สิบสอง Plus ตัวนี้นะครับ เป็นจุดที่แก้วทั้งชอบและก็ไม่ชอบในเวลาเดียวกันนะครับ เรื่องที่ชอบก็คือเราสามารถถ่าย raw ไฟล์เนี่ยได้ในทุกกล้องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัก Ultra Wide Angle แล้วก็กล้อง Telephoto นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความยืดหยุ่นของตัวไฟล์เนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับ raw ไฟล์ของ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสูสีกับ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เลยนะ แต่ว่าจุดที่ไม่ชอบคืออะไรรู้ปะทุกครั้งเลยที่เราใช้แอป Expert RAW ในการถ่ายภาพ raw ไฟล์อะประมวลผลนานมาก เหมือนกดไปรูปหนึ่งแล้วต้องนั่งรอประมาณแบบสิบวิอะถึงจะถ่ายรูปต่อไปได้ ซึ่งในเมื่อของมันดีขนาดนี้แต่ว่าการ process มันไม่ไหวอะแก้วก็เลยรู้สึกว่ามันกลายเป็นโหมดที่ดีแต่แก้วไม่เอาออกมาใช้เลย หรือว่าใช้ก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมาก ยิ่งเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra หรือว่า Galaxy S ยี่สิบสาม Plus ในปีนี้เนี่ย บอกเลยว่าความเร็วในการประมวลผล RAW ไฟล์อ่ะคือคนละเรื่องเลยนะครับ เจนล่าสุดนี่คือใช้ RAW ไฟล์ได้แทบจะตลอดเวลาเลยนะ ตัวเนี้ยใครที่จะซื้อมาใช้งานในการถ่ายภาพ RAW ไฟล์เนี่ย ข้ามๆไปครับ ดูภาพนิ่งจากชุดกล้องหลังกันไปครบถ้วนแล้วนะครับ เรามาดูภาพนิ่งจากกล้องหน้ากันบ้างดีกว่านะสำหรับกล้องหน้าของ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้เนี่ยจะมีความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ มีค่า f-stop อยู่ที่ สองจุดสอง แล้วก็ focal length เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกมิลลิเมตรนะ ซึ่งก็จะค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับสำหรับการแบบยกขึ้นมาเซลฟี่เนี่ยอาจจะต้องยื่นสุดแขนเพื่อที่จะได้เห็นรายละเอียดได้ครบถ้วนนะครับ ในเรื่องของการ process skin tone แล้วก็การทำเบลอฉากหลังเนี่ยคุณภาพถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับ Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra เมื่อปีที่แล้วนะครับ สามารถที่จะเบลอฉากหลังได้ค่อนข้างเนียนนะ การตัดขอบอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีนะครับ Beauty Mode แก้วแนะนำว่าอย่าไปเปิดเยอะ เปิดสักประมาณเลเวลสักประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังดีแล้วนะครับ ผิวจะค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติดีนะ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่อยู่ในกล้องหลังในโหมด Portrait เนี่ยก็มีให้ในกล้องหน้าด้วยบางตัวนะครับ บางตัวอาจจะไม่มีนะ ก็คือรู้สึกว่าเป็นกล้องหน้าที่ใช้งานโอเค แต่ถามว่าหวือหวากว่าคนอื่นไหมก็ไม่นะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ได้เห็นภาพนิ่งจากกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยกันไปค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ เราจะมาดูการถ่ายวิดีโอกันนะสำหรับการถ่ายวิดีโอใน Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้เนี่ยความละเอียดสูงสุดที่ถ่ายได้นะครับในกล้องหลังนะวิดีโอเนี่ยจะอยู่ที่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการใช้งานที่แก้วรู้สึกว่า work ที่สุดแล้วนะก็คือ โฟร์ เค หกสิบ หรือว่า โฟร์ เค สามสิบ นะครับ ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเนี่ยสามารถจะถ่ายได้ในทุกกล้องเลยนะ กล้องหลัก Ultra Wide Angle แล้วก็กล้อง Telephoto เนี่ยถ่าย โฟร์ เค ได้หมดเลยนะครับ คุณภาพก็ลดหลั่นกันลงไปเนาะ แต่ว่าในเรื่องของการกันสั่นนะครับ กล้องที่นิ่งที่สุดคือกล้อง Ultra Wide Angle ในกล้องหลักเนี่ยความนิ่งยังสู้ iPhone หรือว่าสู้ vivo เอ็กซ์ แปดสิบ Pro ไม่ได้นะครับ อันนี้บอกทุกคนเอาไว้ก่อนนะ คุณภาพของไฟล์วิดีโอเนี่ยจะมีการเติม sharpness เข้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ Dynamic Range ของวิดีโอเนี่ยกล้องหลักกับกล้อง Ultra Wide Angle เนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะ ส่วนในกล้อง Telephoto เนี่ยวิดีโอแก้วถือว่า โฟร์ เค มันพอได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ระยะที่จะหยิบขึ้นมาใช้งานบ่อยอะไรมากมายขนาดนั้นนะ เพราะคุณภาพอ่ะมันก็drop กว่าเดิมลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ทีนี้เรามาต่อกันที่การถ่ายวิดีโอในกล้องหน้าของ Galaxy S ยี่สิบสอง Plus ตัวนี้กันบ้างนะครับ ความละเอียดสูงสุดที่ถ่ายได้เนี่ยจะอยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส เลยนะ แต่ว่า setup ที่แก้วใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็น โฟร์ เค สามสิบ นะครับ องศาในการรับภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ว่าอยู่ในระยะที่ถ้าเกิดยื่นสุดแขนเนี่ยก็ได้detail ครบประมาณครึ่งตัวอยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพของไฟล์วิดีโอในกล้องหน้าเนี่ยคือแบบ ประทับใจมาก คือไม่รู้ว่า Galaxy S ยี่สิบสอง รุ่นธรรมดาแบบนี้เนี่ย มันจะมีไฟล์วิดีโอกล้องหน้าที่ดีขนาดนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยซื้อมารีวิวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงเนาะ คือไมโครโฟนอ่ะของ Galaxy S Series เนี่ย มันดีมาตั้งแต่ S ยี่สิบเอ็ด Series แล้วนะ ตัวนี้แก้วก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อยู่นะครับ คลิปที่ทุกคนดูอยู่นี้นะครับ คือคลิปที่แก้วถ่ายด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus นะครับ ด้วยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะ ต้องบอกว่าคุณภาพของไฟล์ภาพอ่ะ คือมันดีเกินคาดมากเลยนะครับ เวลาที่เราแบบอยู่ใน setup ของแสงที่มันมีแบบ Studio Light แบบนี้เนี่ย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะ ในเรื่องของความคมต่างๆก็ดีมากนะครับ พวก auto focus เนี่ย ก็ทำงานได้เร็วนะดูดิ เนี่ย เห็นปะ เอาเข้า อย่างเงี้ย จับหน้าได้แบบนิ่งมากเลย จะมีแค่เรื่องการสั่นในกล้องหน้าเวลาใช้งาน โฟร์ เค เท่านั้นแหละ ที่ยังรู้สึกว่าเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไมโครโฟนเนี่ย อันนี้แค่ว่าโอเคแล้ว มันดีมาตั้งแต่ Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามีปัญหาอะไรนะ ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของรีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Plus เครื่องนี้นะครับสำหรับราคาของเครื่องที่แก้วได้มาเนี่ย สเปคจะเป็น RAM แปด จิก ตัว Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก เนี่ย แก้วได้มาในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ซึ่งถ้าเกิดลองหาในกลุ่มหรือว่าหาตามร้านที่เขาขายมือสองเนี่ย ถ้าเกิดดวงดีๆหน่อยนะ อาจจะเจอราคาที่ถูกกว่านี้ หรือว่าอาจจะเจอ RAM แปด จิก Storage สองร้อยห้าสิบหก เนี่ย ในราคาเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องที่แก้วได้มาเนี่ย มันเป็นเครื่องประมาณแบบเจ้าของเดิมคือเขาซื้อมาลองเฉยๆอ่ะ ใช้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็เก็บยาวนะครับ สติกเกอร์รอบเครื่องนี่คือยังไม่แกะเลย ฟิล์มหน้าฟิล์มหลังยังไม่ติดเลยนะครับ แก้วได้มานี่คือเหมือนเครื่องใหม่เลยใช้คำนี้ดีกว่านะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องที่เอามาใช้งานทั่วไปใช้งาน Entertainment ในรูปแบบต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างคุ้มเงินที่เสียไปมากๆเลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Mobile Photographer แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mobile Photographer ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ